คุณคงจะรู้จัก Yamaha Sr400 รถคลาสสิกที่เป็นที่ต้องการของสายรถคลาสสิกและสายคัสตอม ด้วยความเป็นรถคลาสสิก 1 สูบลูกโตขนาดแท้ที่ผลิตตั้งแต่ปี 1978 ลากยาวมาถึงปัจจุบัน จนได้ฉายาว่าราชา 1 สูบลูกโต แต่ปัจจุบันก็มีมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นที่มีขนาดลูกสูบที่ใหญ่กว่าราชาสูบโตคันนี้ FGDR ขอเสนอมอเตอร์ไซค์ 1 สูบที่มีลูกสูบใหญ่กว่า Sr400 ที่มีขายในไทยปี 2024 มาเริ่มกันที่ 2 น้องเล็กของค่ายอังกฤษอย่าง Speed 400 และ Scrambler 400X จากค่าย Triumph ได้เครื่องยนต์ความจุ 398 ซีซี มีขนาดลูกสูบอยู่ที่ 89 มิลลิเมตร ใหญ่กว่าลูกสูบของ SR อยู่ 2 มิลลิเมตร คันที่ 2 Honda CRF 450 RL ใช้เครื่องยนต์ความจุ 449 ซีซี ขนาดลูกสูบ 96 มิลลิเมตร ใหญ่กว่า SR อยู่ 9 มิลลิเมตร คันที่ 3 Kawasaki KLR 650 และ KLR 650 Adventure ใช้เครื่องยนต์ความจุ 652 ซีซี ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 100 มิลลิเมตร ใหญ่กว่า SR อยู่ 13 มิลลิเมตร มาสู่คันสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือ Ducati HyperMotard 698 Mono ใช้เครื่อง 659 ซีซี ขนาดลูกสูบ ฟังให้ดีนะ HyperMotard 698 Mono มีขนาดลูกสูบอยู่ที่ 116 มิลลิเมตร ซึ่งใหญ่กว่า Sr400 อยู่ 29 มิลลิเมตร โคตรใหญ่ ก็จบไปแล้วนะครับกับมอเตอร์ไซค์ 1 สูบที่มีขนาดลูกสูบใหญ่กว่า Sr400 ที่มีขายในไทยปี 2024 เอาจริงๆมันมีอีก 3 ค่ายที่มันต้องอยู่ในคลิปนี้ด้วย แต่ <coughs> ด้วยความที่ว่า 3 ค่ายนั้นน่ะรู้สึกเหมือนว่าจะปิดตัวหรือกำลังรอผู้จำหน่ายรายใหม่ ผมก็เลยยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจว่าจะเอามาลงดีไหม ผมก็เลยยังไม่เอามาลงจะดีกว่า เผื่ออนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงว่า 3 ค่ายนั้นอาจจะไม่ได้ไปต่อในเมืองไทยอะนะ แต่ถ้าข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ และถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และถ้าชอบมากๆก็กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้เจ็บคอ อากาศมันร้อน ต้องกินน้ำเยอะนิดนึง ก็ต้องเจ็บคอกันบ้าง มันเกี่ยวหรอวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ